ค่ะกราบสวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เฮาจะมาอัปเดตกันเนาะว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ เขาเยอะมากพี่น้องมื้อนี้โดยเฉพาะ สามเซียนชนกันรัวๆเขาแตกทั้งสามเซียนเลยค่ะ ของแอดกิจเนาะค่ะเบิ่งของแอดก่อน ขยายใหญ่หลายก็มองบ่เห็นเนาะพี่น้อง เห็นตัวเลขบ่เบิดเนาะค่ะ ของแอดแอดเว้าอยู่ตอนอัดคลิปพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปจบจะได้ยินอยู่ว่า มื้อนี้ถ้าผู้ใดได้ยินยืนยันซอยแอดแหน่เด้อคันบ่ได้ยินก็บ่ให้ยืนยัน <laughs> อ่าแอดเว้าอยู่มื้อนี้ว่ามื้อนี้ตอนอัดคลิปแอดมีเซนส์มีความรู้สึกว่า เลขเฮาจะวิ่นกันออกกับ เอฟ ซี แอดบอกพี่น้องพร้อมว่าแอดเป็นคนมีเซนส์อยู่เด้ก็ประมาณนี้ ออกอีหลีพี่น้องแปดหกนี่เห็นบ่ค่ะ หกแปด สี่ห้าค่ะ ขนขนคิงลุกยำๆอยู่ค่ะนี่ แอดเว้าอยู่ตอนลงคลิปว่า แอดมีความรู้สึกว่าเลขของแอดกับของ เอฟ ซี จะวิ่นกันออกมื้อนี้เนาะค่ะ ออกอีหลีเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ของแอดว่างหกเจ็ดแปดเลขเด่นเฮาสูตรนั้นยังบ่หลุดนะคะ เลขติดบนล่าง ของ เอฟ ซี สามสี่หกมาถึงสี่มาถึงหก แต่ แอดค่อนข้างจะมีปัญหากับเลขหกมื้อนี้แอดมักหกข้อตายพี่น้องจะได้เบิ่งคลิปอยู่ มักหกแห้งๆแอดบ่กล้าจับแอดเอาเข็ดเอาค่ะแอดเอาเข็ด พอดีมันไปชนกับสูตรของเซียนสารคามแอดยัดใส่เซียนสารคามเลยจังไปเบิ่งเด้อค่ะ ของแอดเข่าสี่ห้ากับแปดหกเลยใบนี้ วิ่นกันออกเพราะว่าแอดได้บอกพี่น้องแล้วว่า วิ่นกันออกมื้อนี้แอดมีเซนส์มีความรู้สึกว่าออกแท้วิ่นกันได้แท้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปยืนยันซอยแอดแน่เด้อเนาะค่ะ เห็นบ่แอดยัดใส่สูตรของเซียนสารคามเลยมันชนกันพอดีนะคะ เอาสีนี้ทากันนะสีนั้นคือสีมืดๆหก กับแปดมาด้วยกันเลย ตัวเน้นเลย ถ้ามันไปออกเลขบนมีสิทธิ์ลุ้นเนาะพี่น้องสามตัวเนาะ ของเซียนสารคาม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เซียนสารคามก็แตกเหมือนกัน เนาะค่ะ ของเฮาก็แตกพี่น้อง เนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องตาบัดนี้ น้องต้าวางสามกับห้าเข้าสี่ห้า มันชนกันกับของแอดแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนแอดลองแอดกะบ่เห็นเด้ เลขชนกันบ่ได้เว้าสู่พี่น้องฟังเลย บ่เห็น <laughs> เอาเอาเข้าให้ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะชนเรามานะคะ ชนแล้วมา แต่จังสี่สุงวดแฮงดีเนาะพี่น้องเนาะ ชนกันจังสี่ทั้งสามเสี้ยนแทงดีเนาะค่ะ เข่าทั้งสามเสี้ยนเลยพี่น้อง บนล่างเลยนะคะ บนล่างเลย เข่าทั้งสามเสี้ยนเนาะค่ะ ของน้องตาสี่หาของแอดสี่หาแปดหกของเซียนสารคาม หกแปดแปดหกเนาะค่ะ เอาไปตามกันต่อพี่น้อง มือนี้เป็นมือที่ ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยล่ะ มาก ให้ใส่มากซะเนาะ มือนี้นะคะ โอ้นอนหลับฝันดีแท้มือนี้แอน เนาะค่ะ ไปดูหลักสิบล่างแม่นๆยังเดินต่อยาวๆ เห็นว่าค่ะพี่น้องยังไม่หลุดค่ะสองสี่หกแปดงวดติดพี่น้อง หกแปดสี่ห้า สูตรนี้ หลุด สูตรนี้หลุดนะคะแต่สูตรพระเอกยังเดินต่อ ที่เลขหก แอดบ่ถือกับเลขหกแอดเลยบ่จับย่านผ้าพี่น้องสแลก เนาะค่ะย่านผ้าพี่ผ้าน้องสแลก หลักหน่วยมือนี้เสียดายบ่ได้จับเลขแปดเพราะว่าเราปิด โอ้ย มันคือแก่โตเนาะสร้างถอนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ หลักสิบบนเราก็เข้า เข้าสูตรเดียวพี่น้องเข้าสูตรเดียวหลักสิบบน ถอดสูตรใหม่ออกมานะคะ เอ้ยมาเดินให้สูตรเดียว พอสิได้เทียบชนให้พี่น้องมั่นใจได้แน่เนาะค่ะ แต่สิบล่างก็เดินอยู่สูตรเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง สูตรเดียวอยู่ที่สูตรเก่าอยู่ นะคะ ไปดูแนวทางสูตรต่อไป สรุป บน หน่วยเป็นสิบสิบเป็นหน่วยหลุดอีกแล้วหลักร้อย เก้าสามห้าหลุดเพราะว่าเป็นเลขแปด อันนี้ หลักสิบเฮาได้อยู่ค่ะ หลักสิบเราได้ แต่หลักหน่วยเราไม่มีแปด พลาดไปแล้วสองงวดติดเนาะค่ะสองงวดติดเอาอีกบ่ค่ะชุดประกบคันบ่เอากระบอกเด้อ แอดสิได้ถอยเอาแนวทางอื่นลงมันจังบ่ หลายเนาะพี่น้อง เอาแนวทางอื่นมาลง สูตรใดเข้าบ้าง เอาสูตรเลขเด่นเฮาอยู่ตะกร้าได้ล่ะพี่น้อง อยู่ตะกร้าพี่ค่ะ ไปดูหลักหน่วยล่าง สูตรนี้ก็ไม่มีแปด สูตรนี้มีแปดอยู่เด้อ เดินต่อเนาะค่ะ สำหรับสูตรนี้ยังไม่หลุด เนาะค่ะ อ่า อีหยังล่ะเหรอ หกแปด สี่ห้า เราจะติ๊กเฉพาะสูตรที่เดินก่อนเนาะ สูตรนี้เดินต่อค่ะ สูตรนี้ไม่มีแปด สูตรนี้ก็ไม่มีแปด เดินที่สูตรเดียวพี่น้อง หลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ หลักหน่วยล่างเดินอยู่สูตรเดียว ไปดูหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนสูตรนี้ได้ หกเจ็ดสี่ หลุดออกเลยเด้อค่ะ สูตรนี้สามงวดติด ต้องเอาออกแล้วค่ะ สามงวดติด สูตรนี้ไม่มีเลขห้า สูตรนี้มีเลขห้าค่ะ เข้าอยู่สูตรหนึ่งเนาะค่ะ หก แปด สี่ห้าค่ะพี่น้อง สิเดินต่อบ่น้อบัดนี้เนาะค่ะ สูตรนั้นรุดสองมือแล้วเอาออกเนาะค่ะ ไปดูเด่นบน เห็นบ่นี่พี่น้อง ติดเลขสี่มั่งกลางเลย หกแปด สี่ห้า ติดที่เลขสี่ค่ะ เฮายังเดินต่อได้เนาะค่ะ ที่สูตรนี้ที่เด่นบนนี้นะคะ สูตรนี้ก็เด่นบน นะคะ เด่นบนติดเลขสี่ หกแปดสี่ห้า อันนี้ก็เด่นบนติดที่เลขห้า เด่นบนเท่าเดิน หมดทุกสูตรนะคะ ชนอยู่ที่เลขสี่ เออบ่แมนเด้ ชนเลขสี่สองสูตรเลขห้าสูตรหนึ่งนะคะ ที่เด่นบน ไปดู มันต้องมีชุดเด่นบนอีกนะยังไม่หมดนะ นี่ไง เด่นตัวเดียวนี่เด้ เด่นตัวเดียวของเฮายังเดินอยู่ตัวพี่น้อง หกแปดสี่ห้า สูตรนี้ได้เลขหนึ่ง หลุดนะคะจังไปว่ากันต่อ ไปดูเด่นบนล่างบัดทีนี้ ชนกันอยู่ที่ตัวใดเด่นบนล่าง สูตรนี้ได้เลขห้า หกแปด สี่ห้า ได้เลขห้าพี่น้อง ยังเดินต่อเด่นบนล่างเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สอง ได้เลขห้าอีก หก แปดสี่ห้า อันนี้เป็นเลขเด่นบนล่างพี่น้อง สำหรับผู้ที่มักบนล่างเนาะ อ่ามักว่าคือกันพี่น้องนะคะ ไปดูสูตรนี้เด่นบนล่าง หกแปดสี่ห้าเข้าที่เลขแปดค่ะ ไม่ต้องท่าหลายดอกพี่น้อง นะคะ ชนไหม ชนที่เลขห้าสองสูตรนี่ชนกันมาโหลดพี่น้องซ่อมเบิงชนกันมาตลอดเลยนะคะ งวดสิมานี่ขอให้ชนกันอีกเด้อค่ะ ให้ได้จับทางถือ ให้พี่ให้น้องแน่เนาะค่ะ จะได้จับง่ายๆเฮาพยายามคัดเน้นหาตัวที่เฮ็ดง่ายๆบ่แม่นอ่าตัวที่จับง่ายๆแอดเฮ็ดยากแน่ง่ายแน่ก็ธรรมดานะคะ สูตรนี้เด่นบนล่างมานำมาเลยทั้งสี่ทั้ง หกแปด สี่ห้าค่ะ สูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ชนเลขแปดเข่าเบิดละพี่น้องมันชนเลขแปดอยู่ตัวเดียวเลย หกแปดสี่ห้า ที่แอดได้บอกพี่น้องอยู่ว่ามันชนแปดเม็ดเดียวทั้งสี่สูตร เนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปจบก็จะเห็นอยู่เห็นบ่มานำกันเอาโลดพี่น้อง หกแปด สี่ห้า สี่สูตรนี่มันชนแปดหมดเลยเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ชนที่เลขแปดเม็ดเดียวทั้งสี่สูตรเลย เนาะค่ะ ค่ะ ตอนแอดเอาลงแอดก็ยังย้ำกับพี่น้องอยู่ว่ามันชนเลขแปดอยู่เม็ดเดียวเนาะค่ะ เอาหมดแล้วเนาะแนวทาง เอา เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันวันจันทร์เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ